สงครามยูเครนลากยาวมานานกว่า สอง ปี มีผู้คนเสียชีวิตนับแสน บ้านเมืองพังพินาศ ทั้งโลกเรียกร้องให้รัสเซียหยุดสงคราม แต่ทำไมรัสเซียถึงยังไม่ยอมหยุด เบื้องหลังการตัดสินใจนี้อาจซ่อนเป้าหมายที่แท้จริงมากกว่าที่เราคิด เพื่อเข้าใจว่าทำไมรัสเซียถึงยังไม่ยอมหยุดสงคราม เราต้องย้อนกลับไปดู ภูมิหลังของความขัดแย้งนี้ หลังสงครามเย็น นาโต้ขยายตัวเข้ามาใกล้รัสเซียเรื่อยๆ ยูเครนกลายเป็นเส้นพรมแดนสำคัญที่รัสเซียมองว่าห้ามเสีย สำหรับปูติน ยูเครนที่เข้าร่วมนาโต้เท่ากับมีฐานทัพตะวันตกอยู่หน้าประตูบ้าน นี่คือภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของรัสเซีย ดังนั้นการรุกรานยูเครนจึงถูกอธิบายว่าเป็นการป้องกันเชิงรุก ไม่ใช่แค่ความโลภทางดินแดน สงครามยูเครนไม่ได้เกี่ยวกับดินแดนเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวกับอำนาจและการเมืองภายในรัสเซียด้วย สำหรับปูติน การรักษาภาพลักษณ์คือทุกสิ่ง การแสดงตัวเป็นผู้นำผู้กอบกู้รัสเซียทำให้เขาได้รับความชอบธรรมในสายตาประชาชน ในขณะเดียวกัน ปัญหาภายในประเทศก็ไม่ใช่น้อย เศรษฐกิจอ่อนแอ การทุจริตสูง และประชาชนบางส่วนเริ่มไม่พอใจรัฐบาล การใช้สงครามกลายเป็นเครื่องมือเบี่ยงเบนความสนใจ และควบคุมความคิดทางการเมือง สำหรับปูตินและคนใกล้ชิด การถอยจากยูเครนตอนนี้เท่ากับเสียหน้าอย่างรุนแรง และอาจกระทบต่อความมั่นคงของอำนาจภายในประเทศ ดังนั้นการไม่หยุดสงครามตอนนี้จึงไม่ใช่แค่ความดื้อรั้น แต่คือการรักษาอำนาจและภาพลักษณ์ของรัฐ สงครามยูเครนไม่ได้เกี่ยวกับดินแดนเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวกับอำนาจและการเมืองภายในรัสเซียด้วย สำหรับปูตินการรักษาภาพลักษณ์คือทุกสิ่ง การแสดงตัวเป็นผู้นำผู้กอบกู้รัสเซียทำให้เขาได้รับความชอบธรรมในสายตาประชาชน ในขณะเดียวกัน ปัญหาภายในประเทศก็ไม่ใช่น้อย เศรษฐกิจอ่อนแอ การทุจริตสูง และประชาชนบางส่วนเริ่มไม่พอใจรัฐบาล การใช้สงครามกลายเป็นเครื่องมือเบี่ยงเบนความสนใจ และควบคุมความคิดทางการเมือง สำหรับปูตินและคนใกล้ชิด การถอยจากยูเครนตอนนี้เท่ากับเสียหน้าอย่างรุนแรง และอาจกระทบต่อความมั่นคงของอำนาจภายในประเทศ ดังนั้นการไม่หยุดสงครามตอนนี้จึงไม่ใช่เพียงความดื้อรั้นเท่านั้น แต่คือการรักษาอำนาจและภาพลักษณ์ของรัฐ สงครามยูเครนไม่ได้เป็นแค่การต่อสู้ระหว่างรัสเซียกับยูเครน แต่เป็นสมรภูมิของอำนาจระหว่างรัสเซียกับตะวันตก ยูเครนจึงกลายเป็นสนามรบตัวแทน Proxy War ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐและยุโรป เป้าหมายของรัสเซียไม่ได้จบแค่การครอบครองดินแดน แต่ยังต้องการ หนึ่ง. ป้องกันการขยายตัวของนาโต สอง. รักษาอิทธิพลในอดีตสหภาพโซเวียต เช่น เบลารุส จอร์เจีย คาซัคสถาน กีดกันสหรัฐและยุโรปออกจากภูมิภาคนี้ รัสเซียมองว่าถ้ายูเครนอยู่ใต้แรงกดดันของตะวันตกโดยไม่มีรัสเซียเข้ามาแทรกแซง จะเท่ากับสูญเสียพื้นที่อิทธิพล และความมั่นคงเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ดังนั้นการต่อสู้ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องดินแดน แต่เป็นเกมอำนาจระดับโลก สงครามยูเครนไม่ได้เกี่ยวกับดินแดนและอำนาจเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวพันกับเศรษฐกิจและพลังงานระดับโลก รัสเซียถือเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกพลังงานรายใหญ่ที่สุดในโลก ยูเครนเองเป็นเส้นทางท่อก๊าซสำคัญที่ส่งไปยุโรป การควบคุมยูเครนเท่ากับการควบคุมพลังงานที่ยุโรปต้องพึ่งพา นี่จึงทำให้สงครามครั้งนี้กลายเป็นเครื่องมือการต่อรองเชิงเศรษฐกิจ รัสเซียสามารถใช้พลังงานเป็นตัวเร่งให้ยุโรปอยู่ในภาวะกดดัน และใช้โอกาสนี้สร้างอิทธิพลทางเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการเมืองและการทหาร ดังนั้นการไม่หยุดสงครามตอนนี้ไม่ได้หมายถึงเพียงความดื้อรั้น แต่คือกลยุทธ์รักษาอำนาจทั้งภูมิรัฐศาสตร์และเศรษฐกิจของรัสเซีย สำหรับปูติน สงครามยูเครนไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่คือการสร้างภาพฝันของรัสเซียยิ่งใหญ่ เขามักจะพูดถึงความรุ่งเรืองของจักรวรรดิรัสเซียและสหภาพโซเวียต ยูเครนในสายตารัสเซียคือหัวใจของอดีตจักรวรรดิ ถ้าเสียยูเครนเท่ากับสูญเสียศูนย์กลางของอำนาจและอัตลักษณ์ชาติ นี่คือเหตุผลว่าทำไมรัสเซียถึงไม่ถอยหรือยอมสงบ การถอยเท่ากับยอมแพ้ ไม่เพียงแต่เสียหน้าในสายตานานาชาติเท่านั้น ยังทำลายภาพลักษณ์ความยิ่งใหญ่ของชาติที่ปูตินพยายามสร้างขึ้น สงครามครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยความหมายเชิงประวัติศาสตร์ การเมือง และความฝันของผู้นำ ไม่ใช่เพียงเกมดินแดนธรรมดาธรรมดา คำถามสำคัญคือทำไมรัสเซียถึงยังไม่หยุดสงครามตอนนี้ เหตุผลหลักคือถ้าหยุดตอนนี้เท่ากับยอมแพ้ การถอนทัพคือความพ่ายแพ้ในสายตานานาชาติ และอาจทำให้ภาพลักษณ์อำนาจของปูตินพังทลาย ความสูญเสียที่เกิดขึ้นทั้งหมดจะกลายเป็นศูนย์เปล่า ดังนั้นการยืดเวลาและเดินหน้าต่อ จึงเป็นทางเลือกที่รัสเซียมองว่าปลอดภัยที่สุดสำหรับอำนาจและความฝันของชาติ สงครามยูเครนไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อดินแดน แต่เต็มไปด้วยความมั่นคง การเมือง อำนาจ เศรษฐกิจ และความฝันของรัสเซีย ยูเครนคือหัวใจของภูมิรัฐศาสตร์ สงครามนี้คือเครื่องมือสร้างอำนาจ และปูตินคือผู้ที่ไม่ยอมเสียหน้า เพราะความฝันและอัตลักษณ์ชาติรัสเซียอยู่บนเส้นทางนี้ คำถามสุดท้ายที่โลกต้องจับตามองคือ สงครามนี้จะยืดเยื้อไปอีกนานแค่ไหน และใครจะยอมก้าวถอยก่อน